สิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ผมผมมองว่า ผมมองว่า อียานอียานคิดไม่ถึงเนี่ยครับอียานคิดไม่ถึงเนี่ยมันจะมีคนคนอย่าง ถ้าผมบอกตรงนะถ้าไม่มีคนอย่างใหม่ชาละวันเนี่ย อียานจะไม่สะเทือนเลยสักนิดหนึ่ง เชื่อผมเลยว่าถ้าไม่มีคือมันคงไม่คาดคิดว่าจะมีมีคนแบบใหม่ชาละวัน เพราะอะไรรู้ไหมขุดครับ ขุด อ่า พอมีคนขุดประวัติพอมีคนขุดประวัติอียาน พอมีคนขุดประวัติอียานความอับอายก็มาเยือน ความอับอายก็มาเยือนเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> คือกูก็พยายามจะหลอกคนไปเรื่อยๆครับ กูก็จะพยายามหลอกคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้อยู่ในโลกจินตนาการของกู อ่ากูจะเล่ากล่อมไปเรื่อยๆแต่พอพอมีคนแบบใหม่ชาละวันนั่นคืออะไรรู้ไหมขุดประวัติ พอขุดประวัติปั๊บ มันก็เกิดความอับอาย มันก็ไม่รู้จะมโนไปไหนนั่นแหละครับ คือมันมันไม่รู้ว่ามันจะมโนไปไหน มโนไปปั๊บอ้าวโดนตอ กูพูดไปตั้งปีที่แล้วอ้าวหานี่แม่งไม่ขุดขึ้นมาฟาดหน้ากูอีกอืมผมบอกว่ามันคือผมว่าเออเป็น ธรรมชาติ <laughs> มันเป็นธรรมชาติที่จะต้องมีคนมาตบบ้องหูมันอ่ะ <laughs> เออนั่นแหละครับ การที่มันบอกว่าการที่ การที่การที่มันไปขโมยของเนี่ย อ่าการที่มันไปขโมยของตั้งแต่เด็ก อ่าตั้งแต่เด็กยันตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันบอกว่าโอ๊ยสมัยตั้งแต่เป็นเด็กๆเนี่ยก็ไม่รู้ไม่รู้ภาษีภาษาไม่รู้ภาษีภาษา ยังเป็นเด็กก็ไปขโมยขนมอ่าแล้วพ่อก็ด่าพ่อก็ตีไปขโมยสายไฟ อ่าแล้วก็โดนว่าโดนด่าแต่ตอนนั้นอ่ะฉันยังเป็นเด็กอยู่อ่าฉันยังเป็นเด็กอยู่จริงๆแล้วมึงพูดแบบนี้นะยานเวลามึงพูดแบบเนี้ยกูบอกได้เลยว่ามึงมึงเหมือนด่าพ่อด่าแม่ตัวเองนะ ว่าพ่อแม่ตัวเองไม่สั่งสอนอ่ะจริงๆนะเออ เป็นเด็กนะครับคือมันคือผ้าขาวที่สะอาดสะอ้าน อืมผมต้องบอกไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ก็ดัดยากไง คนที่เขามีลูกเนี่ย เขาถึงพยายามสอนลูกตั้งแต่ตั้งแต่ยังเด็ก อ่าตั้งแต่ยังเด็ก ให้รู้จักผิดชอบชั่วดี มึงพูดอย่างเงี้ยมึงบอกว่าเอ้ยเป็นเด็กไปขโมยของก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะยังเป็นเด็กอยู่อ่ะแสดงว่าพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนนี่ ถูกต้องไหมล่ะ เออ มันไม่มีมันไม่มีพ่อแม่ที่ไหนหรอกครับ เออที่พยายามคะยั้นคะยอให้ลูกเนี่ยครับไปเอาผัวไปเอาผัวเออเอาเลยลูกเอ๋ยไปเอาผัวกูไม่ได้หมายถึงใครมันมีที่ไหนเหรอมันมีที่ไหนแบบว่าเอาเลยลูกเอาผัวเลย ลูกอยากมีผัวลูกมีไปเลยมันไม่มีพ่อแม่ที่ไหนที่ไปพยายามที่อยากจะให้ลูกมีผัวหรอกเขามีเขามีแต่อยากให้ลูกมีงานมีการทำที่มั่นคงแล้วค่อยเอาผัว อ่ามันเป็นอย่างนั้น เออ มันมันไม่มีไม่มีหรอกไม่มีหรอกเอ้ยลูกเอาผัวเลยเอาผัวเลยมวนขึ้นอย่างนี้ลูกเอ้ยเอาผัวซะลูก อืมมีแต่คนแบบว่าให้เรียนจบให้มีงานทำให้มีงานทำมีเงินเดือนเลี้ยงตัวเองได้ค่อยเอาผัวเมียมันเป็นอย่างสั้นดิมันเป็นอย่างสั้นมันไม่อ่าไม่เคยเห็นหรอกอยู่ในจุกโลกฟ้านี่แบบเอาเลยลูกผัวเลยเอาผัวเลยลูกเอาผัวเลยเดี๋ยวแม่จะเปิดโตเลยลูกเอาเลย ยังบ่ได้หมั้นกันสักกะบาทหนึ่งก็ไปนำกันแล้วบัดนี้ <laughs> ยังยังบ่ได้หมั้นเลยแหม เออ เออยังไม่ได้หมั้นยังไม่ได้อะไรเลย ไปอาลาแล้วครับผมไปนำกันออดหลอดออดหลอดแล้ว เป็นไดบัดนี้ มาทาน มันเป็นอย่างนั้นนะทุกคน เออ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใครนะเล่านิทานอยู่นะ <laughs> ตายแล้วชีวิต อืม เวรกรรมนะ เออ มันเป็นเวรเป็นกรรม อันนี้ อันนี้ผม ผมเล่านิทานให้ฟัง มัน เออ ผมเห็นเรื่องเรื่องหนึ่ง ทุกคน ทุกคนเขาเรียกอะไรนะ ปาติโทพุ่น หมาไหม ไก่มันก็ ไก่มันก็ตายไปแต่หมุน หมามันกัด มัน มัน โอ้ย กินอิ่มนอนหลับแล้วมันก็กินไก่อะเนาะ นิทาน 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 <laughs> มันเป็นอย่างนั้น มันมีเรื่องหนึ่งที่ ผมว่าเวรกรรมนะ ผมเห็นแล้วผมนึก โอ้ เป็นเวรเป็นกรรมจริงทุกคน อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะ ทุกปี ทุกปีเนี่ยครับ ทุกปีเนี่ย อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง ก็จะมีประเพณีพ่อล่ามแม่ล่ามเนาะ เป็นพ่อล่ามแม่ล่าม เวลาลูกลำบาก ลูกทุกข์ หรือว่าพ่อแม่เราไม่อยู่ เราก็จะมีพ่อล่ามแม่ล่ามดูแลเรา อืม เหมือนพ่อค้ำแม่ค้ำของของไอ้ไหลนั่นแหละ แต่นี่คุณลองคิดดูนะ บ้านเมืองเขานี่ บ้านเมืองเขานี่พี่น้องเอ้ย บ้านเมืองเขาเอารถเกี่ยวข้าวเกี่ยวเด้ อืม รถเกี่ยวข้าวเกี่ยว อืม เกี่ยวข้าว บางที่เขาก็เกี่ยวแล้วเขาก็เอารถมาสี เอารถมาสี สมัยแต่ก่อนนี่คือไฮโซสุดแล้วที่เอารถมาสี ทุกวันนี้ก็คือเกี่ยวข้าวแล้วตาก ง่าย ไม่มีอะไรเลยก็คือจะมีรถนวด จะมีเครื่องนวด มีถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันลิตร ไอ้ถังน้ำมันใหญ่ๆนะครับ เออ มันก็หมุนหมุนหมุนแล้วเอาข้าวเข้าไปตี คุณลองคิดดูสิว่า ผมไปเห็นใครบางคนนะ ช่าง ช่างคืบ มันจะหมดยุคหมดสมัยแล้ว ยังมาฟาดเขาอยู่พี่น้องเลย <laughs> ยังหมดยุคหมดสมัย ยัง ยังฟาดข้าวอยู่ ยังยังมาแบบฟาดโป๊กโป๊กอยู่ ถ้า ถ้าเป็นข้อแก้ตัว ถ้าเป็นข้อแก้ตัวก็จะบอกว่า อ๋อ ก็มันประหยัด ไม่เปลืองไฟ ไม่เปลืองค่าใช้จ่าย มาฟาดเอา รักษาแบบอนุรักษ์ เออ <laughs> อันนี้ อันนี้ถ้าเขาพูดนะ แล้ว แล้วก็แบบว่าเก็บฟาง อ่า เก็บฟางมาให้ควาย แต่ถ้าให้ ให้ผมพูดในนิทานเรื่องนี้นะ มันหมายถึงอะไรรู้ไหมทุกคน ข้าวมันน้อย เขามันน้อย ก็เลยต้องฟาดเอาก็พอ แล้วข้าวมันน้อยเนี่ย มันจะพอกินไหม ไม่พอกิน อืม ข้าวมันน้อยมันไม่พอกิน แน่นอน เพราะว่ามันเป็นข้าวน้ำท่วมทุกปี แล้วเวลาไม่มีข้าวกิน เวลาข้าวไม่ ไม่พอกินเนี่ย จะไปเอาข้าวที่ไหนครับ ก็จะต้องไปเอาข้าวกับพ่อล่ามแม่ล่าม ทุกปี ไปเอาเขาเขามากิน ไปขอข้าวกับพ่อล่ามแม่ล่าม อืม มันเป็นอย่างนั้น <laughs> มันเป็นอย่างนั้น <laughs> คุณลองคิดดูสิ คุณลองคิดดูสิ เวรกรรม เวรกรรมที่ใครบางคน ใครบางคนเนี่ย ใครบางคนที่พาเจ้าหน้าที่ไปนู่นครับ อ่า ไปชี้พื้นที่โน่นนั่นนี่เป็นไง เป็นยังไงครับ เวรกรรม อืม ยายต่อเต่าก็ต้องมีคดีไปอยู่ใต้ถุนศาล โดนยึดที่ดิน อืม เป็นไงล่ะบัดนี้ เขาก็คง เขาคงเจ็บและจำ ต่อไปก็เขาคงเป็นยังไงล่ะ คำว่าพ่อล่ามไม่ล่ามก็คือจบ บุญคุณเนี่ยมันไม่มีไง เออ จะไปขอข้าวใครกินล่ะบัดนี้ คุณลองคิดดูนะ เออ มันต้องได้ซื้อเลยทีเนี้ย มันต้องได้ซื้อข้าวกินเลยทีเนี้ย อืม มันต้องได้ซื้อข้าวกิน นี่แหละเวรกรรมทุกคน เวรกรรมนะ อืม ทุกคนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ต่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ไม่มีข้าวกินเหรอ มาหยิบยืมได้ หยิบยืมกันได้ ถ้าเป็นพ่อล่ามไม่ล่ามก็มาขอข้าวให้ มันได้ มันได้หมด มัน มันไม่ใช่เรื่องยาก อืม นั่นแหละ แต่พอถึงจุดนี้เป็นยังไงครับ ข้าวไม่พอกินได้นี่ ผมบอกได้เลยครับ อ่า ข้าวไม่พอกินแน่นอน ยิ่ง ยิ่งแบบไม่มี ไม่มีพ่อล่ามไม่ล่ามยิ่งหนัก อืม มันเป็นอย่างนั้นทุกคน มันเป็นอย่างนั้น เวรกรรม มันเป็นเวรเป็นกรรม <laughs> จริงๆนะทุกคน คือทุกๆปีอ่ะ ชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านไกลพื้นที่ต่างก็รู้ ต่างก็รู้ว่าเขาจะไปเอาข้าวมาสี อืม เอาข้าวมาสีเขาบ่พอกิน อยู่บ้านนอกเนี่ยครับ ต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่นะครับ เออ ต้องเผื่อคนเผื่อหมาด้วยนะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น นี่เวรกรรม ผมเห็นแล้ว เออ นี่แหละ เป็นเวรเป็นกรรม เป็นเวรเป็นกรรม บ้านอื่นเมืองอื่นเขาเขาขึ้นเราไปแล้วครับ นี่ยังมาฟาดเขาอยู่ปกเปกปกเปกอยู่ <laughs> นี่ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นกันทุกคน แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ แล้วทีนี้คุณลองคิดดูสิ แล้วคุณลองคิดดูนะว่า คือคนที่เป็นญาติพี่น้องกันเนาะ คนที่เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ย อืม วันที่มีใครบางคนที่ไปต่อว่าผู้ช่วยจอนะ ไปต่อว่าผู้ช่วยจอ เออ ช่างคืบอยู่ในนิทานเรื่องนี้เข้าข้างใครครับ แทนที่จะเข้าท่า เข้า เข้าข้างนะ เข้าข้างญาติพี่น้องตัวเอง แทนที่จะเห็นด้วย เห็นด้วยแล้วก็เข้าข้างผู้ช่วยจอ ซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันนะ ซึ่งเป็นญาติพี่น้องกัน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรไหม ไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้ช่วยจอทำ กลับกลายเป็นแบบว่าไป ไปเข้าข้างนู่นครับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ไปเข้าข้างผู้หญิงคนหนึ่งว่าเขาทำถูกแล้วนะ ไปเชื่อเขาอีก เออ ไปเชื่อเขาอีก เออ ไปเชื่อเขาอีก แล้วผมถามเลยว่า อ้าว ญาติ คำว่าญาติพี่น้องกันนี่ คำว่าญาติพี่น้องนี่ คุณ คุณ คุณเป็นอย่างนั้นไปแล้วเหรอ แสดงว่า แสดงว่าช่างคืบอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ โดนล้างสมองไปเต็มกราฟแล้วครับ ผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีพี่ ไม่มีน้อง ตัดญาติขาดมิตรไปหมด เออ ช่างคืบอยู่ในนิทานนี้ก็จะตัดญาติขาดมิตรเลยเหรอ คุณดูสิ คุณลองคิดดูนะ อืม คุณลองคิดดูดิ ถ้าเป็นแต่ก่อน สีข้าวเนี่ยแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว ฟาดข้าวเนี่ยแป๊บเดียว พอมีญาติพี่น้องไปช่วย แป๊บเดียว เหมือน เหมือนกับของตาของยายเนี่ย ตักข้าว ขนข้าวขึ้นเล้าเนี่ยครับ ขนข้าวขึ้นเล้า มีญาติพี่น้องมาช่วยกัน แบกข้าวขึ้นเล้า ช่วยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บมันก็เสร็จ แต่ถ้าทำ ทำแค่สามคนล่ะ ตายายกับไอ้ไหลล่ะ กว่าจะเสร็จ นั่นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น เออ นี่ นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอยู่ในนิทานเรื่องนี้เลยนะ แล้วคนที่ คนที่ เขาเรียกว่าเกลียดพ่อเกลียดแม่ เกลียดพ่อเกลียดแม่ เกลียดญาติ เกลียดญาติพี่น้องของตัวเองนะครับ มันเหมือนคนลืมกำพืชนะ มันเหมือน มันเหมือนคนที่ลืมกำพืชตัวเอง มันเหมือนคนที่ เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่รู้จัก อืม ไม่รู้จักบุญคุณนะ คุณลองคิดดูสิว่า มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น คนที่ให้คนอื่น ไปด่าพ่อด่าแม่ ติฉินนินทา ติฉินนินทาเนี่ย อืม ติฉินนินทาวงตระกูลตัวเอง ให้คนไปด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง มัน มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องแย่นะ มันไม่ควรทำนะ เออ วันใดวันหนึ่งเห็นไหมทุกคน วันใดวันหนึ่ง ชีวิตต้องตกต่ำ โอ้ย ไก่ตัวนี้ก็ได้ มันจะต้มบ่ฮะ